ด้วย มาดูเรื่องของสถานการณ์น้ำกันบ้างค่ะ หลังจากที่หลายหน่วยงานกังวลว่าจะเข้าสู่ภัยแล้งในช่วงปลายปีนี้ ตอนนี้เริ่มมีข่าวดีบ้างแล้วนะคะ เพราะว่าผู้อำนวยการสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตร คาดว่าปริมาณน้ำในเขื่อนจะเพิ่มมากยิ่งขึ้น หลังจากที่ฝนตกลงมาอีกระลอก ในพื้นที่ภาคอีสานภาคใต้และภาคตะวันออกในช่วงของสัปดาห์หน้าค่ะ โดยนายรอยนจิตดอนผู้อำนวยการสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตรประเมินสถานการณ์น้ำในช่วงนี้นะคะว่าอาจมีฝนตกลงมาหนักในพื้นที่ภาคใต้ โดยเฉพาะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกได้แก่ จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชและพัทลุง นอกจากนี้ค่ะในวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมหย่อนหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวไทยจะเคลื่อนสู่ภาคใต้ตอนบน ขณะเดียวกันก็ต้องติดตามหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ที่อาจทวีกำลังแรงมากยิ่งขึ้น เคลื่อนตัวเข้าใกล้ชายฝั่งเวียดนามตอนล่าง ส่งผลให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกของไทยจะมีฝนตกลงมาอีกระลอกค่ะ
ในช่วง สี่ถึงห้า วันเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะเกิดหย่อมความกดอากาศต่ำในบริเวณระหว่างเวียดนามกับฟิลิปปินส์อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ทิศทางเนี่ยยังไม่ชัดเจน แต่คงจะเข้าเวียดนามแน่ๆแต่ตอนที่เข้าเวียดนามแล้วเนี่ยก็ยังมีอยู่สองรูปแบบรูปแบบหนึ่งก็คือหักขึ้นไปทางทะเลจีนใต้อีกรูปแบบหนึ่งก็อาจจะ เข้ามามีผลกับลาวกับอีสานแล้วก็ภาคตะวันออกของประเทศไทย ก็คือสัปดาห์หน้านี้ ฝนทางอีสานมีโอกาสที่จะตกอีกรอบหนึ่งรวมทั้งภาคตะวันออกด้วยครับ
ผู้อำนวยการสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตรยังเชื่อว่าหลังจากที่ฝนตกลงมาอีกระลอกนะคะจะทำให้น้ำในเขื่อนมีปริมาณเพิ่มมากขึ้นส่งผลดีกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่กำลังอยู่ในช่วงวิกฤตเนื่องจากขณะนี้น้ำในเขื่อนมีปริมาณน้อยแต่ทั้งนี้ก็จะให้การบริหารจัดการน้ำเป็นไปในทิศทางที่ดีเพื่อมีการใช้น้ำอย่างเพียงพอไปจนถึงปีหน้าคาดว่าฤดูฝนจะสิ้นสุดในช่วงของปลายเดือนตุลาคมนี้ก่อนเข้าสู่หน้าหนาวค่ะในเดือนพฤศจิกายน